กราบสวัสดีมิตรรักแฟนที่อยู่ในแกนไลน์และนิวเวอร์ทุกท่านอยู่กับบังซินและลาวฮะ จากช่องโมคุมะ Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map Pixel Tower Defense ช่วงนี้เนี่ย Tower Defense กำลังมาแรงเฮ้ยและนี่ฮะเป็นพิกเซลด้วยอย่างกับ Minecraft นะฮะ จะโดนแบนไหมเนี่ย ดูดิมีสตงสตีฟอะไรด้วยเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้มันซอมบี้ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยเล่น Minecraft เท่าไหร่ เกมมีโค้ดด้วยนะ โอเค กูก๊อปไปก่อนเลยเผื่อได้ของดีของเด็ดออนไลน์ 4,700 เลยท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยแบบนี้ไม่ธรรมดา มาเลยคูณ 2 ก่อนเลย คูณ 2 coin VIP ใส่ตัวเพิ่มได้ 2 ตัว และก็บวกกระเป๋าอีก 1,000 โอ้โห มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเพ่มาถึงยังไม่ทันเล่นเลย ยังไม่รู้เลยเกมหน้าตาเป็นยังไง แต่ซื้อไปแล้วท่านผู้ชมครับ และก่อนจะเริ่มกันฮะเหมือนเดิมฝาก map อนิเมะดีไซน์กันด้วยนะครับสำหรับคนชอบแต่งตัวคอสเพย์เข้ามาใน map เนี่ยน้องๆจะเจอกับโซนต่างๆ มากมายหลายอนิเมะมากๆเลยนะฮะกด teleport นะครับพิมพ์ไปโซนที่เราต้องการได้เลยแน่นอนว่าเรามีโซน Minecraft ด้วยนะครับ แต่ให้น้องๆพิมพ์ว่าพิกเซลนะ ก็จะมาเจอโซน Minecraft นะครับ ซึ่งตอนนี้มีตัวเดียวนะ แต่ว่า <laughs> จริงๆผมเพิ่มมาอีกประมาณหลายตัวเลยนะครับ ถ้าน้องๆเข้ามาเดี๋ยวจะเจอกับอีกหลายตัวเลยนะฮะ นี่เลยสตีฟสตีฟนะครับ กด e try on ทดลองใส่ดูก่อนได้หรือจะซื้อทั้งหมดได้เลยภายในปุ่มเดียวทุกคนสะดวกสบายมากๆเลยโซนนี้เดี๋ยวเพิ่มให้แบบจัดเต็มเลยนะฮะ และเหมือนเดิมคลิปนี้แจก 1,000 Robux เช่นเคยนะครับ เพียงตอบถามว่าทุกคนชอบตัวละครอะไรมากที่สุดในเกม Minecraft ส่วนกูก็น่าคงจะชอบแบบ skeleton อะไรเงี้ยนะครับตอบกันมานะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ Roblox ตามหลังด้วยนะ และอย่าลืมเข้ากลุ่ม Anime Design Collection กันด้วยนะครับ เพื่อรับ 1,000 Robux นะครับ โคตรแปลกเลยเนาะเล่น Roblox แต่ถาม <laughs> คำถาม Minecraft กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปลุยเข้ามาในเกมแล้วท่านผู้ชมครับเคมของกันเลยโอ้ยเยอะแยะแต่ไปไก่อะไรวะเนี่ยเว้ยมาถึงเขาให้ตัวละครเลย เฮ้ย legend เลยหรือเปล่าเว้ยมาถึงจอห์นดี้มันดวงดีได้ legend เลยดวงดีเกินไปหรือเปล่าลูกพี่ชาย <laughs> อะไรวะเนี่ยเข้ามาในเกมนะครับ ใส่โค้ดได้นะครับ เมื่อกี้เราก๊อปโค้ดมาใส่ไปดูดิโอเค ได้ของมาเยอะนะครับ ได้เงินมาด้วยนะครับ มี unit นะครับมีนะฮะอุสโตหลอกขายกูอีกแล้ว199ไม่ซื้อไม่ได้แล้วเปล่า จัดไป โอ้โห ยังมีแพ็ค <laughs> อนิเมะแพ็คโอเค มีทรงโกคูมีลูฟี่ด้วยนะ 1,499 Robux เฮ้ยเกมนี้มันหลอกแดกตังนี้ว่ะ ไอ้น้อง <laughs> แล้วก็มีเงินโอเค มี trade ได้นะผู้ชมแต่ต้องเลเวล 10 ก่อนนะอ่ะนะครับ unit เราได้มาเมื่อกี้ใส่แม่งให้หมดเลยแล้วกันนะครับ ได้มา 5 ตัวเลย <laughs> โอเค มีลูกศรชี้นะครับ ว่าตรงนี้มี leaderboard ตรงนี้มี summon นะผู้ชม สามารถเข้าไป summon ได้ เดี๋ยวมาดูดิมีตัวอะไรบ้าง โอเค โอ้ยไม่โคตรเท่เลยจะรีใน 8 นาทีแล้วอะตัวเดียวทำไมมันเท่จังอะก็จะมีระดับ normal นะครับ ปกติแล้วก็ตัวนี้เป็นระดับ 0.025 เลย มีระดับโอ้โห secret เข้าไปอีกนะ แล้วก็สามารถ craft ได้ด้วยนะผู้ชมฮะ ก็คือตัวที่เราสุ่มมาได้เนี่ย บางตัวก็จะสามารถ EVO ได้นั่นเอง โอเค Enchant ได้นะครับ แล้วก็ของ craft เนี่ยเหมือนจะหาได้ด้วยนะ มีไม้มี iron นะครับ มีทองคำมี diamond มี emerald นะครับอุ้ย หาอย่างกับ Minecraft เลยมาเล่นตาแรกเลยดีกว่าก็ไม่สนใจแหละด่านนี้เราจะได้ไม้ด้วยนะผู้ชมฮะเราสตาร์ทคนเดียวเลยโซโล่อยู่แล้วเราอะไปเลยเว้ย cutscene ด้วยจะแค่โดนดูดเข้าไปเฮ้ยเกมดีนี่ว่าเข้ามาแล้วนะครับ ก็มี easy medium นะครับโอเคนะเอาธรรมดาก่อนกูอยากรู้ว่าเกมมันยากขนาดไหน auto skip wave ได้นะผู้ชมโอเค เราจะวางเป็น ลูฟีดก่อนแล้วกัน โอเคนะครับก็จะมีไก่กุ๊กกุ๊กนะครับจากเกม Minecraft ออกมานะครับเราสามารถเร่ง speed ตัวเกมได้นะฮะโอเคก็จะใช้หมัดยางยืดออกไป นี่น่ารักเชียวไอ้เกมดีนะเนี่ยและไก่ก็จะล็อก เดี๋ยวเราวางโกคูนก่อนเลยมีซอมบี้ด้วยผู้ชมไม่ไหวแล้วต้องวางนินจาไม่ใช่มันคืออะไรวะสไปเดอร์แมนตัวหลุดหนึ่งตัวไม่เป็นไรหลุดไปก่อนลูกพี่ชาย เราจะวางตัว legend ตรงนี้นะฮะมันกระทืบไปอุ้ยเฮ้ยโทโนโลกิโชตูดด้วยว่ะตัวนั้นน่ะลูฟี่เราสามารถอัพได้ด้วยนะผู้ชมเราต้องมีตัวฟาร์มเงินไหมเนี่ยมันต้องมีตัวฟาร์มเงินนะเกมเนี่ยเพราะว่าแต่ละตัวแม่งอัพเยอะเหมือนกันนะ unit ดูง่ายมากนะผู้ชมนะฮะ EXP XP นะครับมีบอกด้วยว่า FPS เท่าไหร่ ping เท่าไหร่นะครับเกมใส่ใจดีนะเนี่ย น่าจะไปได้ยาวๆหรือเปล่าไม่รู้ว่าเคยมีเกมแนวนี้หรือเปล่านะผู้ชมโอเคอัปเกรดลูฟี่หมวกฟางกูนะฮะมันก็ใช้หมัดยางยืดนะครับ <laughs> สไลด์หนอนไปโอเควางโกคูกันดีกว่า ยัดพลังขึ้นเต่าใส่มันทั่วเข้าไปนะครับ อัพไปก่อนอัพไปก่อน ขอดูหน้าตาดิโอ้โห มาเป็นพิกเซล <laughs> หน้าตาไม่มีแต่ตัวเป็นพิกเซลมาเลยจะกระหลุดมาจาก Minecraft สับเยอะสับสับเยอะเฮ้ย โอเคแม่งอัปเกรดขั้นต่อไปแม่งใช้เงินเป็นพันเลยนะแต่บวก damage เยอะมากนะเนี่ย แม่ง damage 600เลยนะมอนเนี่ย damage เลือดแค่100กว่าๆเองนะครับแปลว่าตัวนี้ตึงขอดูวัยรุ่นน้ำแข็งเรา slow ได้ไหมวัยรุ่นน้ำแข็งเราอะ slow ปาบเฮ้ย slow ได้ท่านผู้ชมฮาฟอร์สได้เอาเรื่องตัวนี้เก่งมากแล้วมอนมันมีหลายประเภทมีตัวเล็กๆด้วยนะ <laughs> จะบ้า ง่ายเกินว่ะพี่ชายง่ายเกินนะครับมีวางหน้าฐานแม่งเลย <laughs> โกคูยัดหน้าฐานเลย wave 15แล้วผู้ชมเร็วมากนะเกมเร็วเกมเร็ว และตอนนี้นะฮะลูฟี่กูซอยยับเลยไงท่านผู้ชมซอยยับเลย <laughs> จิ้ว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 ซอยไปอีกพี่เอาให้เร็วกว่านี้อีกต้องเร็วกว่านี้อีกเกียร์2แล้วมอนเกมนี้มันจะ drop ไม้ให้เราด้วยท่านผู้ชมนะเราต้องไปเก็บนะเอาไว้ craft ของอะไรเงี้ยโอเค wave 20แล้วผู้ชมโอเคนะครับนี่เลย up ไปเลย <laughs> ลูฟี่กูรัวจัดอะตอนนี้ <laughs> เนี่ยนะได้ไม้แล้วเมื่อกี้เอาบอสออกมาแล้วไงบอสปับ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 หายหนุ่มหายนะครับโอเคเราก็ได้เงินมาโอ้ยไม่มี VIP reward นะครับมา ไปแล้วเวลา summon กันแล้วนะผู้ชมเราต้องได้ของดีของเด็ดนะฮะมาดูกันว่าตู้รีแล้วหรือเปล่าน่าจะยังไม่รีอยากได้ตัวนี้มากเลยแต่ก่อนอื่นเราต้อง buff น้ำยาก่อนเมื่อกี้มีน้ำยาอะไรเรายัดให้หมดเลยดีกว่าอ่ะเราแดกเลยจูสยูสเอาตาลักกี้ใส่ให้หมดนะฮะแล้วเราก็ยัดเลยดีกว่าท่านผู้ชมฮะ เราไม่เอานะอีโป epic legendary เราขายให้หมดนะฮะแล้วเราก็ยัดเลยไม่ได้นะครับโอ้เกมนี้ skip ให้กูเลยเนาะ เอาเรื่องโอเคโอเคโอเคหมดตูดนะครับเราต้องเติมเพิ่ม 50,000 นะฮะใช้ 2,500 Robux มาดูดิจะออกไหมเราต้องการตัวสีตัวด้านหน้าตู้เท่านั้น 0.02 เฮ้ยพี่ มาแล้วมาแล้วมาแน่นอนสีแดงไหมสีแดงใช่หรือเปล่าวะเฮ้ย เอ้าโหย mythic พี่ กูอยากได้ตัวนี้พี่เอาต่อท่านผู้ชม เหมือนหาอลูขาดอะไรเงี้ยเลย มันออกยากเหมือนกันนะ โอเคหมดแล้วฮะไปกันต่อเราไม่ยอมอยู่แล้วเหลืออีก1 นาทีแล้วพี่เฮ้ยเอาเกมก็ค้างอยู่พี่อยากได้เนี่ยมันโคตรเท่เลยนะตัวนั้นนะเร็วเร็ว ลุยลุยยับลุยยับมาแล้วมาแน่นอนสีโอ้สีแดงอีกแล้วใช่หรือเปล่า โอ้โห mythic อีกแล้วมันต้องออกสีอะไรมันต้องออกสีม่วงใช่ไหม สีม่วงพี่เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วสีม่วงพี่อ้าวโหยแดงอีกแล้ว ไอ้เกลือเกิน ไม่อยากได้ mythic พี่ผมอยากได้ระดับ godly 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 มาแล้วมาแน่มา แดงอีกแล้วพี่ชายเอ๋ย อะไรกันครับเนี่ย 0.25 ผมอยู่ไหนแล้ว 0.2 มาอีกแล้วครับโอ้ยมารัวนะเนี่ยแต่มันก็ยังแดงอยู่ดีว่ะ พี่ชายใหญ่ตู้มันจะรีแล้วพี่ชายใหญ่ตู้มันจะรีแล้ว มาขอนะพี่ว้าว ฮะสีม่วงใช่ไหมเนี่ยว้าว godly เอาเรื่องแล้วตู้ก็จะรีทันทีเป็นตัวอื่นไหม โอ้โห ทำไมหน้าตามันดู <laughs> ไม่ค่อยน่าสุ่มเท่าไหร่เลย ไม่ <laughs> เป็นไรกดตัวนี้ก่อนผู้ชมเฮ้ย โคตรเท่ เอาตัวแรกออกไปเลยแล้วก็ใส่ตัวนี้เลยยาแล้วสุ่ม buff เหรอนี่คือ buff เหรอใช่ไหมเนี่ย โอ้ย <laughs> จริงปะเนี่ยมี buff reroll ใช่เหรอไหนดูนี่มี buff อะไรบ้างไง โอ้โห โอ้ย fury นะ 0.1 นะท่านผู้ชม <laughs> โอเคมาไม่ย่อท้ออยู่แล้วนะครับมาว้าวว้าว อันนี้คืออะไร น่าจะกากน่าจะกาก โอ้เลงโอ้ sniper อะไรก็ได้มาพี่เกมแม่งหลอกตังกูยับเหมือนกันนะเนี่ยสับเยอะสับเยอะมันออกแต่แถวบนนะดิ มันไม่ออกแถวล่างเลย แถวบนหมดเลยเฮ้ยแป๊บเดียวกูจะหมดแล้วแป๊บเดียวกูจะหมดแล้วแป๊บเดียวกูจะหมดตังค์แล้วขออีกรอบขออีกรอบ มันต้องมาสักอันเถอะ อะไรก็ได้ เพิ่ม damage ก็ได้เพิ่มวงก็ได้ ถ้า fury ก็ดี <laughs> เฮ้ยอันนี้คืออะไรเอาว่าเราโอ้ได้ขวานนะ 0.8 นะท่านผู้ชมได้คูณ 1.25 ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้เอาอันนี้ละกันพี่มีตัวฟาร์มเงินไหมอ่ะแล้ว <laughs> คือตัวไหนคือตัวฟาร์มเงินบ้างเลยนี่คือเฮาบอฮู้เลยตัวไหนฟาร์มเงินได้บ้างเอา30 wave ไปเลยไปเด้ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับเราก็วางเลยไง ไม่เลยไง ดูความเท่มัน จานโอสุโห damage โคตรเท่ นี่เป็นไงอ่ะโอเคอู้ <laughs> กูมันโจมตีแบบไหนวะเนี่ย AOE หรืออะไร เอางงแล้วครับผมกูงงแล้วจังหวะนี้กูงงแล้วงงยับเลย หลุดยับเลยประเด็นเนี้ยกูยังงงอยู่เลยตัวนี้มัน <laughs> โจมตียังไงทำไมมันโจมตีช้าจังวะเนี่ย <laughs> speed มันก็ 0.7 นะเนี่ยหรือวงมันแคบไปวะอาจจะต้องอัพให้มันเยอะกว่านี้รอแป๊บหนึ่งได้ไม้ได้ไม้ได้ไม้เก็บไม้ก่อนทำไมมันขึ้นช้าจังวะแต่มันโจมตีทีนึงเป็น AOE เหมือนกันนะผู้ชมนะแต่วงมันเล็กมากเลยอะแต่ว่าดูเด็ดนี่อะนะครับมันโจมตีทีนึงก็โหดเหมือนกันนะ แต่ไม่มีตัวเงินนะเด็ <laughs> ไม่มีตัวฟาร์มเงิน ไว้ท่าของพี่แกคืออะไรวะทุกคนเหมือนมันวางไข่ได้ด้วยนะเนี่ยมันดูดิปั๊บปั๊บปั๊บนะครับแล้วใครไปเดินโดนก็จะตายนะครับโอ้ย <laughs> สุดโหดจังอะเฮ้ยเอาเรื่องเนี่ยวางไว้เลยแล้วก็โอ้โหใครเดินชนตายนะครับรอเงินอัปเกรดก่อนนะครับน่าจะอัปเกรดแล้วยิ่งโหดนะตัวเนี้ย godly เลยนะเว้ยสุดโหดอยู่แล้วดูดิ <laughs> ใครโดนชนตายอ่ะมาแล้วเงินอัปเกรดมาแล้วอัพไปนะครับโอเคเร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้วนะครับเริ่มตีเร็วขึ้นแล้ว 0.3 วิแล้วเฮ้ยเอาเรื่องน้องชายยิงยับไงอันนี้คือยิงพลังหรืออะไรวะเนี่ย ตอนนี้ wave 22นะผู้ชมครับผมจะอัปเกรดขั้นที่5นะครับตอนนี้โอเคเริ่มแล้วเริ่มโหดแล้วนะครับโอเคเริ่มยิงพลังรัวขึ้นแล้วนะครับ ง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะ30 wave นะด่านนี้ easy อยู่แล้วยิงยับอ่ะดูดิยิงรัวนะ <laughs> ตัวเนี้ยตัวเดียวพาผ่านหมดทุกด่านนะกูว่าดูทรงแล้ว โอเคต่อไปอัปเกรด 2,500 นะผู้ชมครับขั้นสุดท้ายกันแล้วนะป้าบเข้าไปครับนี่คือ max เรียบร้อยฮะ โอเคนะครับก็ยิงพลังสายฟ้าอย่างนี้นะครับเพี้ยวเพี้ยวเพี้ยวนะครับรัวๆเฮ้ยสุดโหดโคตรเท่เลยว่ะดูยิงนะฮะโอ้ยกูว่าโกมิน <laughs> นี่มันระดับไอรอนแมนกันเลยทีเดียว สุดเท่โอเคมาอัพลูฟี่กันต่อบอสออกมาแล้วผู้ชมบอสออกมาแล้วไหนมาดูดิจะโดนนัดเดียวจอดเลยหรือเปล่าฮะเป็นหมื่นเลยเหรอ damage โอเคโดนไปนะครับอีกทีนึงปุ้มหาย <laughs> easy จัดโอเคนะครับก่อนไปนะครับขอสุ่มอีกรอบหนึ่ง <laughs> ติดลมติดลมแต่ครั้งนี้ผมจะเอานี่ออกนะอยากรู้อยากรู้มันจะสุ่มได้อะไรบ้าง ปึ๊บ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 นะครับโอเค ออกมาว้าวไปโรเจอร์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> โรเจอร์แขนด้วน โอ้แลยับเลยโอเคมี epic บ้าง แล้วมันมีตัวฟาร์มเงินไหมเนี่ย <laughs> ถามจริง ขอเติมอีกรอบเติมอีกนิดนึงละกัน เพื่อได้ไงกดลงกดลี่อะไรเงี้ยดูทรงแล้วเนี่ยเป็นสายหมัดมวยอยู่นะปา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 ไปไปโอ้โอ้รอบนี้ไม่มาเลยว่ะ โอเคมาอยู่มาอยู่ม่วงไหมโอเคแดงโอเคเป็นตัว summon เวทมนต์เวทมนต์มาอีกไหมมาอีกไหมพี่ขออีกได้ไหม <laughs> โอเคเกลือแดกครับผมยับหมดนะฮะโอเคคร่าวๆประมาณนี้สำหรับแบบนี้ท่านผู้ชมฮะใครสุ่มได้ตัวอะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับแล้วก็ใครมีแบบตัวดีๆเล่นเกมนี้มานานๆก็บอกกันได้นะว่าอันไหนควรจะหาอะไรยังไงนะฮะโอ้ยมี spin ด้วย spin เดย์ ปาบโอ้ยเกือบได้ toilet นะเนี่ย <laughs> ด้วยรุ่นโดมเจี๊ยดอ่ะ กูได้มา30 นาทีว้าวคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายจุ๊บ
ยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป